สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ Ford Ranger XLT นะครับเดินทางมาจากอยุธยานะครับวันนี้วันที่ 7 เดือนตุลา 2567 นะครับที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นด้วยการแดมร้อยเดี๋ยวเรามาดูตอนที่หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมช่างแบงค์ทำการรื้อกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับFord Ranger XLT ที่เรารื้อออกมาก็ มาดูกันนะครับว่านี่นะฮะเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่นะฮะหลุดร่วงลุ่ยอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็แผงตรงนี้ก็กรอบหมดแล้วนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเรารื้อออกแล้วก็ มาดูช่างโอมช่างเฟรมนะครับ ช่างแบงค์นะครับก็มาทำการแย้มแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ครับเมื่อเรารื้อทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็ทำการแดมแผ่นแดมนะครับเพื่อซับเสียงด้วยแล้วก็แก้กลิ่นเหม็นอับชื้นด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้เรามาเปลี่ยนมาใช้เป็นกาวซีโร่ของอเมริกาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถป้องกันความร้อนได้ถึง200 องศานะครับแล้วก็ทำให้รถคันนี้เงียบแดมมาถึงที่พักเท้าและตรงนี้ตู้แอร์เราก็ผ่าล้างและหุ้มโฟมให้ใหม่ดูนะครับ นี่นะครับเราหุ้มโฟมให้ใหม่นะครับผ่าล้างทำความสะอาดเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยครับมาดูใกล้ๆนะครับโฟมนี่ที่แตกละเอียดแล้วก็ทำให้อย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็ล้างรถอบโอโซนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ แล้วเรารื้อตู้ออกมานะครับเราก็ได้มาผ่าล้างนะครับทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วช่วงนี้เราจะทำการหุ้มโฟมให้ใหม่นะครับนะฮะหุ้มโฟมให้ใหม่ อย่างสวยงามเลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำการแดมเสร็จนะครับ Ford Ranger XLT ก็เตรียมตัวส่งกลับอยุธยานะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ Ford Ranger Ford Focus Ford Fiesta Ford Everest BMW 116i BMW 320d นะครับที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราตอนนี้เราทำการอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อส่งมอบให้กับท่านลูกค้านะครับนี่นะคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับอบอย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะฮะนี่นะฮะนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ นี่นะฮะการอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ทั้ง เพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับช่อง TikTok นะครับถาวรออโต้ช็อปนะครับก็ยินดีให้การ ความรู้นะครับว่าเราทำการ อย่างนี้ได้ยังไงนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ